บ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดป่าแห่งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมมาถามแนวทาง ของ มาตามแนวทางของปู่วัดป่าครับผู้ชมไปเบิ่งแนวทางนำกันได้อพี่น้องเด้อ บ่เว้าหลายยายห่างดอก
ห้าสิบโตห้าสิบโตเนาะโอ้ย
ผมซื้อเจ็ดศูนย์แต่บ่ได้กลับ
โอ้
<laughs> ผมซื้อเจ็ดศูนย์แต่ผมบ่กลับนะ
โอ้ยโอ้ยหอยมันเป็น
เออ ว่าพูดสำนักได้ก็พลาดเบิด
ปู่
ฮะ
ปู่ว่าตัวใดอัน บ่มางวดที่แล้วหั่น
ไหนว่าเฮ้ยนั่น
บ่ที่ว่าปู่ไปซื้อแหม ที่ว่าปู่ไปซื้อว่าอันเขาเจ้าบอกว่ามันบ่มามันบ่มาน่ะปู่ว่าสิซื้อตัวใด ศูนย์เจ็ดบ่ครับ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ปู่ว่าสิซื้อศูนย์เจ็ด
เราซื้อเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพราะว่า จะเจ็ดจังได้ข่อยก็ว่ามันสิ
แม่น
ฝันมันผมยังบ่บอกเจ้าน้องอยู่ว่าระวังแต่เจ็ดนี่
เดี๋ยวระวังแต่เจ็ด
ระวังแต่เจ็ดปู่
อืม
เออพ่อให้ฟังอยู่ปู่ให้ฟังอยู่ว่าระวังแต่เจ็ดแต่เจ็ด
ว่าน่ะ ปู่ว่าระวังเจ็ด
ขั้นเจ็ดบ่มากวนได้เงินแท้ก็มากวนอีหลีนักเลงอีหลีเจ็ดน่ะ
เออ
ก็ปู่อัน ผู้ไปนำกันน่ะเพิ่นว่า ศูนย์เจ็ดบ่มีติ
เออเออเพิ่นบ่บ่มีศูนย์เจ็ดบ่ต้องไปซื้อเออบ่มาศูนย์เจ็ดบ่มาเออ
มันบ่มา โอ้บ่ต้องซื้อบอก บอกบอกปู่บ่ต้องซื้อ
เออ
อุ้ย
แต่ว่าข่อยติดลูกเลขข่อยลูกซื้อลูกว่าหนึ่งนี่เขาให้หน่วยงวดสามหมดแล้วมัน สามหน่วยตัวเดียวเด้อซื้ออะไรเอารถพ่อใหญ่ว่าซั่น
อัดหนึ่งเจ็ดรถที่บัดนี้
มาซัดเจ็ดสามแล้วเนาะเจ็ดสามสามเจ็ดเนี่ยมันออกเจ็ดสาม
เจ็ดสาม งวดเจ็ดสาม
เออว่าเจ็ดสาม
งวดเจ็ดสามเนาะ
งวดเจ็ดสาม
เออว่าเจ็ดสาม
งวดนี้เพราะว่าบอกหนึ่งดีกว่าก็ หนึ่งหน่วยด้วยเนี่ย
เนอหนึ่งหน่วยนำบนด้วย
บนด้วย บนด้วย
งวดนี้บ่ปู่
บอกงวดก่อน
บ่งวดก่อนเราใส่สิบเจ็ด
โอ้งวดโอ้โอ้งวดสิบเจ็ดนั่นน่ะ
มันสิมางวดนี้
เออ
เออ
บ่งวดเราซื้อบางบางงวดมึงหนึ่งออกมึงหนึ่งนี่แหม
งวดเบิ่งหัน งวดมึงหนึ่งหันออกมึงหันงวดนี้มันสิมาหนึ่ง
เขาบ่ให้เราซื้อศูนย์เจ็ดเราเลยไปซื้อหนึ่งเจ็ดนะ
อืม โอ
งวด้นี้แหละมันสิมาหนึ่งนั่นเอาหนึ่งหนึ่งงวด
โอ้ ปู่สิไปซื้อศูนย์เจ็ด
เออ
เออเขาว่ามันบ่มีดอก
ไปบอกปู่ว่าหนึ่งเจ็ดโอ
เออ
ศูนย์บ่มี
้ ย
ศูนย์บ่มี
มา
เออ
ศูนย์บ่มี
ขัดลาบ
ขัด
เขาบอก
ขัดก้อยปู่
<laughs>
ขัดลาบขัดก้อยตัวนี้
บัดนี้เออหนึ่งนี่ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ปูงวดนี่
อืม ฮะว่ามันคักแล้วหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยว่ามันคักเหมือนงวด
มักคักบ่ หนึ่งคักแล้วติ
เออ อืม
โอ
เรียกข่อยง้วดนี่นะมีหนึ่ง หนึ่ง สองสาม
หนึ่งสองสาม
อืม
โอ้หนึ่งสองสาม
ข่อยตัดสามถิ่มเอาหนึ่งกับสองเท่านั้นอืมอืม้
ตัดสามเอาหนึ่งกับสองโอ
เท่านั้นล่ะ
เอาหนึ่งกับสองวิ่งบนล่างสลับกันเลย
เออเออหมดเรามาทับกันยังบ่ได้ยังจะบ่ได้คัดออกเท่านั้นเขาก็ได้หนังสือมา
โอ้ เออยังไม่ได้มาคัดออก
แต่
เออ
นี่ล่ะตัว เรื่องที่สุดคือหนึ่ง
เออเด่นที่สุดคือหนึ่ง
มาเออไม่หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
อันนี้บนบนล่าง
มักอยู่เด่น
โอ
บ่ปู่
เออบน้ล่างนี่
บนล่าง
แต่คอยมันเป็นบนล่างหรอก
บนล่างเออ
บน
โอ้
บนล่างวิ่ง
อืม
บนล่างวิ่งก็วิ่ง
วิ่ง หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับหนึ่งกับศูนย์
หนึ่งกับศูนย์โอ้
หนึ่งกับศูนย์ติ
อืมอืม
ปูให้หนึ่งกับศูนย์
อืม
บอกเลขข่อยหนึ่งกับสองเลขข่อยนั่น
หนึ่งกับสองไหมว่า
โอ้ เอาหนึ่ง เอา
มันว่าหนึ่งกับสอง
เอาเขียนผิดสัน
เอาใส่เอาหัวท้ายลงมา
เออว่าว่ากับลงมา
ใส่ท้ายลงมาก็ได้
เออหนึ่งกับสอง ขีดเส้นใต้เนี่ย
ต้องมาแหละตัวหนึ่ง
บ่
เออ
หนึ่งแต่ว่าเจ้าของนี่มันแต่ว่าหนึ่งแต่ว่ายังบ่จะขัดด้วยกัน
บ่ปู
โอ้ครับ
เถอะ
โอ้
กันเด้อ
เดี๋ยวหัดยังมันจะมาใหม่
ก็แต่ว่าปูก็แต่ว่าปูมั่นใจตัวไหนปูหนึ่งบ่
มันใจหนึ่งมันใจหนึ่ง
โอ้มั่นใจหนึ่งปูให้ว่าเน้นหนึ่งหน่อย
อืมอ่า
เลขวิ่งให้ติดหนึ่ง
หนึ่งนี่หนึ่งแล้วจับได้ใจอยู่นี่คือจับหนึ่งหาหาหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเดี๋ยวนี้สอง
โอ
โอ้
หนึ่งหนึ่งสอ้ง
โอ
เดี๋ยวเด้อ
เลข้
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ปูอย่างก่อนหนึ่งหาเนาะปูเนาะ
เออหนึ่งห้า
เออหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งหากับ
ครับพ่อมเลยหนึ่งหาหนึ่ง
เออกลับความว่าให้ เอฟ ซีกลับเอาปู
เออ ให้เอฟ ซี กลับเอา หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เออ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
โอ้หนึ่งแปด
หนึ่งสองจะพอเอาจนจะมันจะมันมาน้ำกัน
เออ เออย่านเพราะว่าน้ำกันโอ
โอ้อยากมามานำกันเอาสองสอ้งคู่นี่บ่ปู
อ่าสองคู่เนี่ย
สองคู่นี่โอ
เอาแข็งๆเอาปู
้
หนึ่งกับสองเลขวิ่งบนล่างหนึ่งกับสอง
อ่า
บานนี้สองคือบ่มีหมู่ปู
ไอ้
สองเอาตัวใดมาใส่ปู
สองบ่มีหมู่ บ่เอาเทื่อโค้งสุดท้ายว่าซั่น
ยังยังบ่ ยังยังบ่ถึงท้ายว่าจับพอจับหนึ่ง
โอ้ปู ปูให้ถาลอกก็
พอว่าสองจะมันเอาไปใส่แปดใส่
ก็
เออ
ห้าจะคือก็ได้สองนั่น้
โอ สองนาที
สองห้าสองแปดแปดสองสองห้าสองไป
โอ้
ลอกโค้งสุดท้ายเห็นบ่ปู
ก็ได้
รอโค้งสุดท้าย
อ่าแล้วห้องสุดท้าย
เออดีใจได้ว่าได้ปู่สิมาให้โค้งสุดท้ายนำบาดนี้
โอ้ปูเลขเลขวิ่งปูฟันธงที่หนึ่งเนาะหนึ่งกับสอง
อืม
อืม
ฟันธงที่หนึ่งเออเออก็เลย
โอ้ งามเนาะ งามปู่งาม
อืม
โอ้ยบางหันบ่เขาบอกขนาดเลขทั้งใดมาก็บ่ถือกว่าเลขเพราะว่าดังๆก็ หนึ่งกับห้าก็บ่เข้าคือกัน
บ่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 เข้าบ่เข้าสำนักใดก็บ่เข้าบ่เข้าเบิดบ่เข้าเบิดจักอัน
เลขอีนี่ก็บ่เข้า อืมงวดนี่มันหาหยังหรอกวะเนี่ย
ผู้ใด
ไอ้
ยังบ่มีมาปู
บรรบอเนี่ย มันต้องบอลไหมไอ้นางไอ้เนี่ย
โอ้ยายานะบ่เข้าคือกัน
เออ บ่งวดนี่ไหม
ยังยังยัง
อืม นี่ผู้รถครับมันไปเอาหนังสือมาเมื่อวานนู้นแต่ว่าท่านประกบคู่ด้วยกัน
อืม
แต่ประกบก็เข้าดีสิ
อืม ครับผม
ที่แปดแปดที่ที่ห้าที่เอ็ด
ปู่วัด
อืม
คิด
ป่าแต่ปู่เฒ่านำแน่มัน
ว่านั้นนี่จะเสียมือทีนึง
บ่ใส่
หือ
ใส่รถ โอ้ อันที่แน่ๆคือปูมั่นใจนี่คือ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
อ่า
เลขวิ่งปู
เลขเลขเลขข่อยจะมี หนึ่งสองสามตัดขอยข่อยบ่มักสามข่อยตัดสามทิมออกจะหนึ่งกับสองมักที่สุดคือหนึ่ง
โอ้
สองน่ะสิหาตัวมาใส่มันต่างหากมันจะเป็นสองหาก็ได้ เดี๋ยวต้องหาต้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาฝันนี่ก่อน เดี๋ยวสิบ่มันเอาเข้าสิบ่มันรับกินเอาอีกบ่
อืม
<laughs> อย่าว่าเถอะเว้ยอย่าว่า
ปูแบบ
เออ
ปูแบบสิเป็นคืองวดมื้อหนึงงวดมื้อหนึงแบบว่าระวังเจ็ด
ยังว่า อืม ระวังเกียรตินครเนี่ย
บาดนี้งวดนี้ปูบัดยังยังเขียนระวังเก้าอยู่
บ่ บ่มักเก้าหรอกมักคันมันมาก็มันเจ็ดแต่มันเป็นหลักร้อย
โอ้เจ็ดสิเป็นหลักร้อย
มันเคยมาเป็นหลักร้อย
โอ้คันเจ็ดมากเป็นหลักร้อยได้ปู
โดยมากมันจะเป็นหลักร้อยงวดที่สาม
โอ้คันเจ็ดมากปูว่าสิเป็นหลักร้อย
สังเกตเบิ่งนะ นี่แหละชุดนี้แหละชุดนี้แหละไปไปตกคู่เอารถ
เอาซะก่อนโค้งสุดท้ายเขา
ครับ
เท่านี้แหละเออเอาชุดนี้
มาหาปู ปูโค้งสุดท้ายฝันพร้อมเด้อเด้อ
ฮะ
ฝันพร้อมน้ำเนี่ยประกอบ
อ่าจังว่าแหละ
งวดแล้วปูว่าปูบ่สู้เนาะบ่ฝันสู้เนาะ
แต่จังว่าที่ อ่ามันบ่ศูนย์เลยบ่
โอ
เอ้อ
ซื้อไปซื้อกับบ่
ครับครับ
ปูเว้าอยู่ได้ว่าบ่สู้ว่าซั่น
ศูนย์นะ คันบ่ถือลอตเตอรี่ไอ้ ไอ้ หกเก้าแปดหนึ่งสองใบน่ะตายเลย
อ้าวอ้าวปูถือลอตเตอรี่อยู่บ่
เออถือลอตเตอรี่แล้วเนาะ
ใช่มันน่ะนะสองใบ
ใช่เด้
เออครับเลขท้ายครับ
เออหกเก้าแปด
เนี่ยเนี่ยนี่มา
ปู
เอ
เบิ่ง
จากอยู่ปูถือเลขท้ายวะ
อ
บ่ไอ้
โอ้
ซื้อหลายแต่มันถือไปรับเงินมาแล้ว ไป
เออ
อ่าพี่น้องรอ
พัน
รอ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 
เอาเอาเอา เอาตัวเลขมาให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ที่เบิ่งก่อนจะเบิ่งก่อนอ่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อปูไหมาสองหางสองเม็ดบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่นี่ถือ
สิบห้าสิบแปด
เออนี่
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
นี่นี่นี่
เออ
นี่ไปรับเงินมาแล้ว
ไปกลับด้วย
เออ
แต่ว่าส่วนเลขวิ่งนี่ก็คือ บนล่างวิ่ง
มู่นี่มันเหล่านี้แต่แนวแนวมันจะถือทั้งนั้นนี่เห็นบ่นี่นี่
โอ้
นี่
แปดแปดเก้า
ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งนี่มันนี่
เออ
นี่บ่แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งมันก็พิษตัวเดียวนี่
เออ เออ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  โอ้
นี่ก็
โอ้เลขหน้า
นี่ก็หนึ่งเอานี่นี่เก้าเก้านี่มัน
เก้าหนึ่งสี่ เออหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสองสี่นี่เห็นว่าเนี่ย
อันนี้มันว่าศูนย์เนาะมันหางขาด
บอบอนี่ทั้งหน้านี่นี่
ทั้งหน้าทั้งหน้า
อืม
นี่ตัวหน้านี่มันเก้า
มัน
หนึ่งสี่แล้วก็เป็น
มันผิดมัน
อันทั้งหลังคือกันทั้ง
เก้าสองสี่เนี่ย
มันผิด
หลังก็คือกันเก้าหนึ่งสี่คือกันปูเลขไทย
บอมันมันอยู่ข้างหน้ามัน
โอ้มันทั้งหน้าบ่โอ
เลขหน้าเลข
อยู่ข้างหน้า
้
หน้า
นี่มันจังแมนอยู่นี่นี่นี่ก็เป็นนี่
อืม
นี่หนึ่ง
แปด
แปดหนึ่งของข่อยเห็นบ่อันนี้
หนึ่งเอออันนี้ของเขาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดนี่
เป็นแปด
เออโอ้
สองกัน มาถือถือตัวนี้สองใบนี่
เออ
เออสี่
ตัวเนี้ยเนี่ย
หก เก้าแปด
เออนี่นี่นี่
เอาเอาปูถือกันลอตเตอรี่สองใบหมดครับนี่
ไอ้สองใบข่อยเอาคู่ซื้อจังสิเลยเลยที่ข่อยซื้อสู้สิเลยนี่
ครับ ครับเลขชุดครับ
เออสุด
โอ้ปูถือลอตเตอรี่เก้า
สุดตัวนี้ก็นี่ก็
หกเก้าแปด
หกเก้าแปดนี่นะ
หกเก้าแปดปูถือลอตเตอรี่สองใบ
ถือน้ำไผ่ละปู
อืม สว่างหุ่นแล้วสิ
โอ้
เพิ่นไปไปขึ้นเงินสว่างแล้วปู
ว่าสาย ขึ้นแล้วเงินสว่าง
บ่ถืออยู่น้ำไผ่ ถือไปซื้อสว่างบ่
ทางไงพวกที่ขายเอามาให้เลยก็ซื้อก้อนมูเลยนี่ข่อยเฮ็ดพี่จังซี่แหละมันมามือข่อยซื้อไว้เลย
อืม อ่าพี่น้อง
เออ
สิบแปดแปด
บ่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมแนวทางของปูเถาของเฮาเนาะครับส้มๆเนาะปล่อยต่องวดแล้ว บนล่างวิ่งหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวปูวันนี้ไม่ได้ทำบุญร่วมกันเนี่ย
ปูจับคู่ให้ก็คือหนึ่งห้าหนึ่งแปดสองคู่สองหาง
อ๋อทานบ่ได้
ว่าถึงหา
เลขวิ่งกันหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง
เสียงบ่กันมันหมดเสียง
กันปูว่าล่อโค้งซ้ายปูสิหาปู
ซื้อไปมาแล้วมันมันบ่
หาหมูมาใส่สองเด้อพี่น้องเด้อ
บ่นั่นแล้วมันเสียงบ่ได้
ปูก็เว้าไปเข้าๆไปก็คือ
มันแล้วมัน
สองหาสองหกสี่ก็ได้เนาะครับสมๆเนาะเอามากระจัดคัดกระพาน
เออสอง
ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์
สองหาสองแปดตัวยัง
นั่นเห็นบ่ปูว่าสองหา
สองห้าสองแปดเนาะ
อ่า
สองหาสองแปดว่าสั่นปูให้เข้าๆมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อฟังไว้เนาะครับท่านผู้ชมเอาคอยสู้ๆกันมาเรื่อยๆไงสุผู้สุคนก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์
มัน แต่ว่าบ่ทันจับได้กันได้ เดี๋ยวเดียว ได้
กดติดตามบ้านเฮาพารวยนะครับเด้อคลิปหน้า พบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม